โห ขึ้นไปที่ยานแม่เลยเหรอ ปึ๊บ เอไฟฟ้าชัดๆ อีโทราชคือชื่อ ชื่ออะไร ชื่อยานแห่งนี้สินะ ไหนสแกนก่อนเลย ไหนดูสิ มา ที่นี่สินะ นี่ไงห้องที่เราเป็นบิ๊กมันใช้ส่องกล้องดูเราแน่นอนอันเนี้ย อ่า ชาร์จทุกอย่างให้เต็มก่อน ผมไม่รู้ว่าจะกี่รอบ ผมรู้ว่าเวลามันผ่านมาสักพักแล้วคลิปนี้แล้วผมว่าจุดเนี้ยเกมมันต้องจบแล้วเว้ย เกมมันต้องจบแล้วเว้ย มา อึชเรียบร้อย save ละ ผมพร้อมที่จะสู้กับ Raven Beak ละ พร้อมแล้วหรือเปล่าผมก็ไม่รู้หรอกนะ แต่ผมหวังว่าผมจะพร้อม อ้าว อย่าบอกนะว่า อย่างนี้เหรอ ได้เลยระเบิด นี่ Raven Beak แผนของแก แกคิดจะทำอะไร ฉันจะระเบิดทุกอย่างของแกทิ้งให้หมด คิดจะใช้เอ็กพาราไซอย่างนั้นเหรอ จะขึ้นลิฟต์ไปหาแกเดี๋ยวนี้แหละ เฮ้ย ล้างคอรอไม่ได้เลย Raven Beak แกฆ่าลุงไฟเอ็ดโรบอะอดัมอย่างนั้นเหรอ ทำไม ทำไมเพิ่งมาเจออดัมอ่ะ เดี๋ยว ทำไมอ่ะ
It appears your Metroid D N A has caused you to become a Metroid. Ordinarily, this would have happened immediately after the D N A transplant.
ดูเหมือนว่า Metroid ดี เอ็น เอ ของคุณอะทำให้คุณกำลังจะกลายเป็น Metroid เลยนะ ปกติแล้วไอ้ของแบบนี้มันจะเกิดขึ้นหลังจากการที่มันปลูกฝัง ดี เอ็น เอ เข้าไปในตัวคุณอะ
Your Thoha genes must have slowed down the process. They were the only tribe capable of controlling the Metroids.
เดี๋ยวนะ ดูเหมือนว่ายีนของเผ่าโทฮะของคุณอะจะทำให้ process นี้มันช้าลง คุณเลยไม่กลายเป็น Metroid ทันที แล้วก็มันเลยสามารถทำให้คุณควบคุม Metroid ได้ แปลว่าเดี๋ยวเราไม่ใช่มนุษย์เหรอ สรุปเราเป็นครึ่งคน ครึ่งโชโซ่เหรอ อันนี้ใครรู้บอกผมด้วยนะผม เราเป็นครึ่งคนครึ่งโชโซ่เผ่าโทฮะ อย่างนั้นเหรอ
Though you possess their D N A, you are not a Thoha. Your physical prowess suggests that you must also possess Mawkin D N A.
นี่ไง นี่ไง เขาบอกว่า หลายคนจะมี ดี เอ็น เอ ของเผ่าโทฮะอยู่ก็ตามนะ แต่ว่าคุณน่ะไม่ใช่เผ่าโทฮะหรอก แล้วก็ดูเหมือนว่าร่างกายของคุณต้องการ ดี เอ็น เอ จากมาควิน เดี๋ยวมาควินนี่คืออะไร อ๋อ เผ่าของ Raven Beak ไง เราต้องการ ดี เอ็น เอ ของเผ่าของ Raven Beak เพิ่ม
Metroids are programmed to identify Mawkin as enemies. This suggests one thing to me.
ปกติแล้วพวกเชื้อ Metroid มันถูกตั้งมาให้ เข้าใจว่าพวกมาควินเป็นศัตรู แล้วมันก็ได้บอกสิ่งหนึ่งกับผมนะ
It is very probable that your metamorphosis occurred as a result of Raven Beak's attack. His presence awakened the Metroid's killer instinct.
สิ่งที่ผมรู้ก็คือดูเหมือนว่าการที่คุณพัฒนาร่างได้อย่างเงี้ยเนี่ย มันมาจากการที่ Raven Beak โจมตีคุณตอนต้นเรื่องอะ ต้นเรื่อง part หนึ่งเลย มันทำให้ Metroid ดี เอ็น เอ ที่เป็นจิตสังหารที่ต้องการจะฆ่าเผ่ามอร์ควินหรือพวก Raven Beak มันตื่นขึ้น
Since then, your metamorphosis has accelerated. It can no longer be controlled.
และมันทำให้การพัฒนาร่างของคุณอ่ะมันเร็วขึ้นเรื่อยๆ แล้วตอนนี้คุณไม่สามารถควบคุมมันได้แล้วอ่ะ
You are now a Metroid, Samus Aran. Your very existence poses a grave threat to the galaxy.
ตอนนี้คุณคือ Metroid แล้วซามุสอารัน และด้วยการที่คุณเป็น Metroid การมีตัวตนของคุณน่ะ จะเป็นภัยอันตรายร้ายแรงต่อกาแล็กซี่เอาตายแล้ว สรุปก็คือ เราทำทุกอย่างเพื่อปกป้องกาแล็กซี่อ่ะแต่สุดท้ายเราเป็น คนร้ายซะเองอ่ะเป็นคนที่ทำทุกอย่างให้มันจบลงทำให้กาแล็กซี่นี้จบลง เหรอ
However, there is no need to fear. You can still contribute to galactic peace. You need only use your new powers correctly.
แต่ว่ายังไงก็ตามคุณยังไม่ต้องกลัวไปหรอกนะ คุณยังสามารถออกเดินทางเพื่อปกป้องสันติสุขให้กับจักรวาลกาแล็กซี่นี้ได้อยู่ คุณแค่จะต้อง เลือกให้ถูกว่าจะใช้พลังนี้ยังไงอ่าดาบหรือปืนอ่ะมันไม่มีเจตจำนงหรอกครับมันจะดีหรือจะเลวอ่ะขึ้นอยู่กับใช้ เอาละเราก็คิดได้ ละคิดไปตัด
You have followed my instructions faithfully so far.
ตอนนี้คุณได้
Continue to do so.
ฟังคำพูดผมมาตลอดละ
It's that simple.
สิ่งต่อไปที่ต้องทำก็ ง่ายมาก
I consider your performance here on Z D R highly satisfactory, as I hope.
ดูจากทุก อย่างที่คุณทำมาในดาวแห่งนี้แล้วล่ะ ผม
It has even awakened your Metroid power.
ดูเหมือน ว่าอย่างที่ฉันคิด เลยมันได้ทำให้
I was right to let you live during our first encounter.
ดี เอ็นเอ ของ Metroid ของคุณได้ตื่นขึ้น
That one glimpse you showed told me everything.
ดี จริงเลยนะที่ฉันปล่อยแกไปหลังจากที่การ ต่อสู้ครั้งแรกอะ
Submit and offer up your power.
เอาละในเวลาที่เอา แกพลังของแกมาให้ฉันแล้ว
My plan is the only way to bring order to the galaxy.
พลังแผนของฉันที่จะควบคุมจักรวาลจะได้สำเร็จสักที
Fulfill your destiny, Samus.
ในเวลาเติมเต็มชะตากรรมของแกแล้วนี่คือคำ
This is an order.
สั่ง
Disobedience will not be tolerated.
แกไม่ สามารถต่อต้านมันได้หรอกอดัม ความจริงแกคือ Raven Beak มาโดยตลอดเลยเหรอ ไอ้บ้าเอ้ย แกทำให้ฉันผิดหวัง ไม่ดิ มันเป็น Raven Beak มาโดยตลอดอะเดี๋ยวนะ Raven Beak รู้จักกับเรา เขาปลูกถ่ายอะไรให้เราเหรอ ลูกสาวข้า อ๋อตายละ หมายความว่าไงอะ เดี๋ยว นี่พ่อเหรอ I'm your father เหรอเดี๋ยว เฮ้ยคืออะไรอ่ะ โอ้ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมตามไม่ทันละทั้งการต่อสู้คนเนื้อเรื่องคือเราเป็นบิ๊กเป็นพ่อเรา แล้วเป็นอดัมมาโดยตลอดเหรอ อ้าว โอ้ยเดี๋ยวนะ มันเก่งมากเลยอะ โอ้ย บ้าเอ้ย โอเคลูกดำๆต้องยิง โอ้ยทำไงอ่ะเรื่องนี้ต้องทำไงไปข้างหลังเหรอ โอ้ ตาย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะเรามาสรุปกันใหม่นะ อดัมคือเราเป็นบิ๊กมาตลอดที่หลอกใช้เราให้เราไปต่อสู้เพื่อให้ เราอะ กลายเป็น Metroid เต็มตัว และความจริงเราเป็นบีกอะ เป็นพ่อเราเป็นคนที่แบบตัดต่อยีนนี้ให้เราตอนเรายังเด็กเหรอ ผมต้องไปหาภาคเก่ามาเล่นแล้วล่ะ เอาละสงสัยได้เวลาเอาจริงแล้วสิ มา โอ้ยไม่ทันอ่ะ ผมว่ามันต้องเป็นการเคาน์เตอร์เพราะว่าแบบ เงื้อ เพราะ เออ โอ้ย พลาดอะต้องไม่ไม่ใช่โดดต้องอยู่ที่พื้นอะ ในที่สุดก็มาถึงตาสุดท้ายที่เราจะได้ตัดสินชะตากับเขาจริงๆแล้วครับ โอเค มาพ่อมา หนึ่งสองสามสี่ เกือบแล้วพ่อ โคตรแย่โดนอัดผนังแล้วมันแย่มาก มาสปุ๊บ หนึ่งสองสาม มานี่เข้ามา นี่เข้ามา ลบ สวย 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 โอ้ เกือบไป หนึ่งสองสามสี่ หลบ มา อันนี้ปึ๊บนี่ เคาน์เตอร์สวย นี่มาเจอกันหน่อย Raven Beak ยิงยับยับอ่ะแต่ว่าได้เลือดคืนเยอะมากเลยนะเวลาเคาน์เตอร์ได้คนเนี้ยแล้วก็ missile ก็แทบแบบ ไม่มีวันหมดอ่ะ เอ้ยหมดแล้วนี่ตูม เกาะแตกไหมล่ะพ่อ อะไรพ่อตาแดงเหรอ ได้เวลากลางปีกแล้ว มา นี่ โอ้ นี่ นี่ ปึ๊บมาหลบ มาหลบ อ่ะ อืม มา ฮึบ ฮึบ มาแล้ว มาสวน โอเค โอเคเรากลับมาถึงคุณพ่อปีกหักอีกรอบแล้ว วันนี้ โอ้ยเจ็บ แรงเกิน อือหือ หนึ่งสองสามสี่ ผมจะไม่ไหวแล้วอ่ะ นี่ นี่ หนึ่งสองสามสี่ นี่ เออได้ สวย นี่เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ เฮ้ยพอพลังเราตื่นแล้วมาเจอกันหน่อยคุณพ่ออี เออ โอ้ แกคิดหรือว่าแกจะชนะฉันได้ แกน่ะเชื่อมั่นในตัวเองเกินไปแล้ว แกน่ะไม่มีเหตุผลอะไรที่จะมีชีวิตอยู่แม้แต่ตัว ดี เอ็น เอ Metroid ในตัวแกก็ไม่มีความจำเป็น แกรู้ไหมว่าทำไม อย่าดิอย่า เราดูพลังเขาไม่ได้อะ ทำไมอะเฮ้ย มันเพราะว่า ฉันได้ทำการโคลนพวก Metroid ที่แข็งแกร่งไว้เต็มไปหมดแล้วซามุสอารัน โอ้ไม่ไม่ไม่ ไม่มีใครจะขวางฉันได้ ไม่แม้แต่แก ไม่ เอ็ดโรบ เออไอ้ลูกสาวที่น่าโง่ของฉัน ทิ้งจักรวาลนี้ไว้ให้ฉันซะเถอะหลับตาลง แล้วก็พักผ่อนซะนะ เฮ้ยเฮ้ย มันจะจบอย่างนี้จริงๆเหรอ พลังน่ะ คือทุกอย่าง ไม่สิ เฮ้ย มันจะจบอย่างนี้จริงเหรอ ไม่หรอกนะ ไม่ใช่ไหม นี่ เฮ้ย <coughs> เฮ้ย โห นี่เราตื่นแบบ โอ้โห นี่ พระเจ้า นี่เราแบบกลายเป็นตัวอะไรไปแล้วเนี่ย โอ้ ไม่นะ ไอ้ยานนี่กำลังจะตกอ่ะ เฮ้ย ไอ้ยานนี่มันกำลังจะตกแล้วอ่ะ โอ้พระเจ้า เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย สรุปคือตอนนี้เรากลายเป็น Metroid แบบเต็มตัวไปแล้วเหรอ จะสังเกตได้เลยนะไอฉากซีนเมื่อกี้ชุดเกราะเราเปลี่ยนไปนะ ชุดเกราะเรามีหนามๆเป็นเขียวๆแล้วก็แบบมือเราก็มีกรงเล็บออกมา คือเราแบบ no longer human แล้วอะแบบไม่ใช่มนุษย์แล้วอะ แล้วเราก็ดูดพลังจาก Raven Beak อะนี่ไง เราไม่ใช่มนุษย์แล้วอะ ยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ยโดนขนาดนั้นอะ เข้ามา Raven Beak ปืนยังน่าเกลียดเลย เดี๋ยวนั้นนั่นมัน X Parasite นี่ Raven Beak ไม่นะ จะเจอเวอร์ชั่นที่โหดกว่าเหรอ Raven Beak คุณพ่อ คุณพ่อ คุณพ่อกลายเป็นไอ้จระเข้อวกาศไปแล้วอ่ะ เราต้องยังไงเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เราไอ้นี่ได้ปะยิงเหมือนไอ้นั่นปะ เฮ้ย นี่ไงชาร์จยิงได้ ปึ๊บ โอ้คุณพ่อ ผมขอโทษนะ หนูขอโทษอ่ะ คุณพ่อเอ้ย คุณพ่อ พาราไซต์แกตาย จะไม่ให้แกได้เหลือรอดในจักรวาลนี้ ไอ้ภัยจักรวาลเอ้ย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เราต้องไปไหนอ่ะ โอ้เอาละ เราต้องทำเราทำอะไรได้บ้างอ่ะ เดี๋ยวนะ ระเบิดดูดิ โอ้ไม่มีทางเลยเหรอ ต้องไปไหนอ่ะ เดี๋ยวข้างบนไม่ใช่ ทางนี้เหรอ เดี๋ยวสิ เอาละ พลังสแกนก็ใช้ไม่ได้แล้ว เพราะเรากลายเป็นแบบตัวไอ้นี่ไปแล้วอ๋อนี่ไงทางข้างบน ข้างบนปะ ไป เอา โอเคมาระเบิดลูกใหญ่ โอ๊ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้เรายิงอย่างนี้ได้เลยเหรอเดี๋ยว โอ้พระเจ้า ไปแล้วไป ทันปะเนี่ยโอ้โหตายละตอนนี้เราโคตรเก่งเลย ไปแล้ว ยานมันจะพังหมดแล้วอ่ะ โอเคผ่านประตู E.M.M.I ไปไหนอ่ะคำถามคือเราต้องไปไหนอ่ะ ไปเร็วไปเร็วหนึ่งนาทีครึ่ง หนี โหลำแสงนี่ทำลายอะไรก็ได้อะ อย่างโกง อ้าวเราต้องไปไหนต่อเนี่ย ไปแล้วอึบไป ไป ไป ไปไม่เอาฉันจะยังไม่อยากตาย ไปไป ไป ไปแล้ว อ่าหนึ่งนาทีเออ ไปแล้วหนี ทันปะเนี่ย ต้องไปทางไหนอะ ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไปสี่สิบวิ เฮ้ยประตูเปิดได้ไปสามสิบวิ เดี๋ยว ยี่สิบวิ อันนี้เปล่าอันนี้เปล่า ไม่ใช่ สิบสี่วิ อู้ อู้โอ้โหหนีออกมาได้ โอ้โหเกือบตาย ไม่ อย่า
You drain the ship of its energy.
คุณจะดูดพลังงานจากยานลำนี้นะอันนี้คือลำตัวจริงเหรอ โอ้อย่างนี้เราก็บินหนีไม่ได้สิ จบแล้วสิอย่างเงี้ย ตายละ X Parasite ของ Quiet Robe อะไรอ่ะ อะไร Quiet Robe มาขอบคุณเราเหรอ เป็น X Parasite ไม่ใช่เหรอทำไมมาขอบคุณเราล่ะ เดี๋ยวนะเราได้ ดี เอ็น เอ ของ Quiet Robe ที่เป็นเผ่าโทฮะมาปะเราก็เลยควบคุม Metroid ในตัวเราได้ก็เลยหยุดเราก็เลยไม่เป็นไรอ่าต้องหนีแล้วต้องหนีแล้ว โอ้พระเจ้า Quiet Robe แม้แต่ตอนนี้ปู่ก็ยังมาช่วยผมแล้วเนี่ย น้ำตาจะไหล เอาวะเราก็ออกกลับมาได้แล้ว นี่ จบแล้ว คือ <coughs> ผมจะว่าไงดีล่ะ คือตอนผมเริ่มเล่นอ่ะ ผมไม่คิดว่าจะจบ part นี้นะ แล้วก็เกมนี้มันแบบ จะพูดยังไงดีอ่ะ ปกติผมไม่ค่อยเล่นเกมแนว Metroidvania นะ อันนี้เป็นเกมแบบแรกๆเลยอะที่เล่นแนว Metroidvania และเล่นจบ ส่วนตัวผมให้ว่ามันสนุกนะ มันแบบมีปริศนาซ่อนอยู่เยอะไปหมด การวางด่านก็ออกแบบมาได้ดีมาก เนื้อเรื่องอาจจะไม่ใช่จุดแข็งของเกมนี้เท่าไหร่ แต่แบบมันก็ยังมีปมมีจุดหักมุมให้แบบ เราเดาไม่ออกอะผม ผมไม่เคยสงสัยอดัมเลยนะ ไม่เคยเลย แล้วก็ไม่เคยคิดเลยว่าแบบเราเป็นบิ๊กจะมีความสัมพันธ์กับเรายังไง ถ้าเป็นผู้เล่นจากภาคเก่าอ่ะ ก็อาจจะแบบพอรู้หรือเปล่าอาจจะมีคำใบ้มีอะไรให้รู้หรือเปล่า แต่แบบ เออด้วยความที่มันเป็นเกมแรกในแฟรนไชส์ด้วยแหละนะ ผมก็แบบ นะฮะ ก็สนุกดีครับ ผมว่าหลังจากนี้ผมก็คงจะไปลองหาเกมแนว Metroidvania เล่นเพิ่ม แหละ ผมก็จะเปิดใจให้เกมแนวนี้มากขึ้น แต่ว่าเดี๋ยวคลิปหน้า ผมเตรียมไว้ละ เกมที่เราจะเล่นกันคือนี่ โปเกมอน Brilliant Diamond เนี่ยแผ่นอยู่ข้างๆผมเลย ผมซื้อมาผมเตรียมอัดอันต่อละ โอ้โห มา มา เราขอข้ามเครดิตหน่อยนะครับ ขอโทษด้วย นี่แหละ Bounty Hunter Samus Aran นี่ก็จบแล้วสินะ ผมเล่นจบภายใน เก้า ชั่วโมง สาม นาที สิบเอ็ด วินาที เจอกัน mission หน้านะ นะ มีรูปน่ารักน่ารักด้วย ขอ save ปั๊บ โอ้เป็นรูปเหมือน comic เลยเนาะอันเนี้ย Zero Mission เนาะ คือเอาไว้ให้อ่านเพื่อแบบ เข้าใจว่าแต่ก่อนเกิดอะไรขึ้นปะ Hard Mode Unlock อืมครับ Hard Mode Unlock แต่ว่าผมก็คงจะยังไม่อะนะ Hard Mode เรามีแบบ ได้อย่างอื่นไหม Extra มาดู Extra กันหน่อยไหมก่อนจบคลิปกัน เรามี Gallery อะไรอะ Ending Reward เดี๋ยวนะ คุณจะบอกว่า คุณจะบอกผมว่าเกมนี้มีหลาย Ending อย่างนั้นเหรอ เอาจริงไหมเนี่ย Chozo Achieve เดี๋ยวผมจะมาลองไปอ่านดู ถ้ามีหลาย ending ผมอาจจะมาทำต่อหรือไม่ทำต่อก็แล้วแต่ครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาดูกันในคลิปนี้มากเลยนะครับ ผมแบบซึ้งใจมากๆคนที่มาดู โดยเฉพาะคนที่มาดูเป็นประจำอะผมแบบ น้ำตาจะไหลมาก ก็สำหรับวันนี้ผมว่าคลิปนี้ก็คงยาวแล้ว เป็นเกมที่ดีครับ ผมเข้าใจเลยว่าทำไมทุกคน hype กับเกมนี้ งั้น เรามาจากลากันดีกว่า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ